จะพาทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปขับรถเล่น แต่ตอนนี้ต้องรอก่อนนะทุกคน เพราะว่าแบตหมดนะโอ้ยหมดเวลาหมดพอดี แต่เราจะให้ทุกคนดูว่าเรานอนด้วยนะครับ เราจะนอนรอเวลานะครับ ทุกคนดูไปด้วยนะคะทุกคน เรานอนไปประมาณตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้4 โมงแล้วอ่ะ อ้ายตกใจมาก เราจะพาทุกคนไปดูว่าเราทำอะไรกันบ้างอยู่ที่บ้านนะคะ ไป ตอนนี้เป็ดจะฉิบแล้วเราต้องไปกวาดบ้านถูบ้าน เราขอไปกวาดบ้านถูบ้านกันครับ ไปครับ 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 อุ้ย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  อุ้ย ไปกวาดบ้านถูบ้านกันครับ ต่อ EP 2นะครับ เราจะมีต่อ EP 2ด้วยนะ แล้ว อุ้ย มีต่อ EP 2นะ เราขอไปอาบน้ำก่อนนะ ต่อ EP 2ครับ บ๊ายบาย